ที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับ ว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ จับตา 5 แข้งลีกอังกฤษอนาคตทีมชาติไทยลุยบอลโลกยุคมาดามแป้งในครั้งนี้ โดยงานนี้มีการแต่งตั้งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำไปแล้วนะฮะเป็นผู้จัดการทีมชาติไทยคนใหม่เป้าหมายเพื่อยกระดับฟุตบอลไทยสู่เวทีโลกในอนาคตซึ่งทางมาดามแป้งเธอคือผู้สร้างประวัติศาสตร์พาทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยไปลุยฟุตบอลโลกมาแล้วถึง2สมัยและเธอจะเป็นผู้ที่มีสิทธิ์เลือกกุนซือคนใหม่ทีมชาติไทยทั้ง2ชุดเลยนะไม่ว่าจะเป็นชุดU23และก็ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในครั้งนี้อีกด้วยซึ่งทีมชาติไทยยุคใหม่จะมีการเรียกผู้ใช้งานที่เล่นในยุโรปนั้นเข้าสู่ทีมมีด้วยกัน5รายนะฮะซึ่งตอนนี้กำลังจับแข้งอยู่ที่อังกฤษอนาคตทีมชาติไทยลุยบอลโลกอย่างแน่นอน โดยงานนี้มีใครกันบ้างเราไปเริ่มกันที่คนที่1กันก่อนครับกันเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจากทางเลสเตอร์ซิตี้โดยกองกลางชาวไทยวัย10ปีรายนี้เจ้าของส่วนสูง 170 เซนติเมตรเกิดที่ประเทศไทยไปเติบโตที่ฝรั่งเศสตั้งแต่วัย 6 ขวบเริ่มต้นเส้นทางลูกหนังกับทางแอสนุนเคีย ก่อนที่ฟอร์มจะไปเข้าตาแมวมองและก็ได้รับโอกาสเข้าสู่อะคาเดมี่ของน็อกซี่สโมสรดังของฝรั่งเศสเมื่อตอนอายุ 13 ปีกระทั่งอายุ 17 ปีถูกดันขึ้นสู่ทีมชุด U19 ปีของน็อกซี่และถูกเรียกตัวติดทีมชาติฝรั่งเศสชุด U16 ปีและก็ U17 ปีมาแล้วแถมได้รับบทบาทกัปตันทีมชาติฝรั่งเศสเพิ่มเติมอีกด้วยนะ ก่อนจะย้ายร่วมทีมฟุตบอลภารกิจกับทางสโมสรเลสเตอร์ซิตี้กลายเป็นแกนหลักให้กับทางทีมU23 ปีอย่างรวดเร็วก่อนจะถูกเรียกตัวสู่ทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่และก็กลายเป็นนักเตะไทยคนแรกบนเวทีฟุตบอลภารกิจในเกมกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็เวสต์แฮมยูไนเต็ดในรายการที่ผ่านมานั่นเอง สุดท้ายธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรตัดสินใจเลือกเล่นให้กับทางทีมชาติไทยชุดใหญ่ในศึกคัดบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียกลุ่ม G ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ผ่านมาและก็ทำให้แฟนบอลไทยต้องทึ่งในคลาสบอลของเขาในวัยเพียงแค่ 21 ปีซึ่งปัจจุบันแบรนดอน โรเจอร์ส่งชื่อเข้าสู่ ทีมชุดใหญ่เต็มตัวแล้วนะฮะในการลุยศึกฟุตบอลภารกิจในฤดูกาลใหม่นี้ซึ่งหลังจากนี้น้องกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรจะเป็นกำลังหลักสำคัญในแนวรุกให้กับทางทีมชาติไทยสู่เป้าหมายไปฟุตบอลโลกในอนาคต เจ้ามาคนที่2เบนจามิน เจมส์เดวิสจากทางฟูลแลม แนวรุกทักษะเชิงสูง ลูกครึ่งไทยอังกฤษสิงคโปร์วัย 20 ปี เขาคนนี้ถูกเรียกตัวติดทีมชาติสิงคโปร์ชุดใหญ่มาแล้ว แต่ยังไม่ถูกส่งลงสนาม ก่อนจะสุดท้ายแล้วเขาคนนี้จะเลือกเล่นให้กับทางทีมชาติไทย และก็วางเป้าหมายมีชื่อช่วยทีมชุดใหญ่ในอนาคต เขาคือหนึ่งในขุนพลทีมชาติไทยยุคกุนซืออากิระนิชิโนะชุดประวัติศาสตร์U23 ปี ชิงแชมป์เอเชียที่ทะลุเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายได้เป็นครั้งแรก ซึ่งปัจจุบันนั้นเขาคนนี้ก็ค้าแข้งอยู่กับสโมสรฟูลแลมทีมดังในอังกฤษนัดล่าสุดเบนเดวิสคนนี้คัมแบ็กมีชื่อกับทีมฟูลแลมครั้งแรกในรอบ 5 เดือนเลยนะ จะมาคนที่ 3 ก็จะเป็นเจ้าหนูจูดเบล ของเชลซี โดยกองหน้าลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 7 ปี เจ้าของส่วนสูง 178 เซนติเมตร ตำแหน่งที่ถนัดกองหน้าตัวเป้า เขาคือเด็กสร้างของสโมสรสวินดอนทาวน์ทีมในลีกอังกฤษ ก่อนจะสร้างชื่อเป็นอย่างมากนะฮะด้วยการเป็นนักเตะเชื้อสายไทยคนแรกในประวัติศาสตร์ได้รับสัญญาอาชีพกับสโมสรเชลซี ทีมยักษ์ใหญ่ของศึกฟุตบอลอังกฤษพร้อมกับได้รับเสื้อหมายเลข 9 ให้กับทีมเชลซีชุดU18 ปีด้วยผลงานที่ยอดเยี่ยม เขาคนนี้คือกองหน้าตัวจบสกอร์อย่างแท้จริง ลงสนามไป 16 นัด ซัลโวไปถึง 14 ประตู ก่อนจะถูกเรียกตัวขึ้นสู่ทีมชุดU23 ปี ลงสนามไปแล้ว 10 นัด ยิงไปแล้ว 1 ประตู แถมนัดล่าสุดนั้นยังเรียกจุดโทษช่วยทีมได้ประตูเพิ่มเติมอีกด้วยนะ โดยเจ้าหนูจูดเบลคนนี้ติดทีมชาติอังกฤษชุดU15 ปีนะฮะ และก็ U16 ปี และก็ U17 ปี แต่เขาคนนี้มีโอกาสที่จะเล่นกับทางทีมชาติไทยในอนาคตอันใกล้นี้ เมื่อทางเซนเซอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นได้ส่งหนังสือท้าบทามเข้าสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่ในเกมคัดบอลโลกที่ผ่านมา แต่เขาไม่ได้ปฏิเสธที่จะเล่นกับทางทีมชาติไทย แต่ก็ไม่สามารถเดินทางร่วมทัวร์นาเมนต์ได้นั้นเป็นเพราะมีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติม ต่อมาคนที่ 4 ก็จะเป็นนาธานเจมส์จากทางเบอร์ลี่ นาธานเจมส์กองหลังตัวกลางวัย 16 ปี เจ้าของส่วนสูง 188 เซนติเมตร ได้รับการเซ็นสัญญาแบบทาง pre-pro scholarship กับต้นสังกัดใหม่ สโมสรเบิร์นลีย์ทีมดังในศึกฟุตบอลอังกฤษ ซึ่งมีคุณพ่อและคุณแม่เป็นคนไทย แต่ไปเกิดและก็เติบโตที่ประเทศอังกฤษ ก่อนจะได้รับโอกาสให้เข้าไปฝึกฟุตบอลในอะคาเดมี่ของทีมโคเวนทรีซิตี้สโมสรเก่าแก่ของประเทศอังกฤษตั้งแต่อายุ 5 ขวบครับ ซึ่งด้วยความสูงใหญ่และรับสไตล์ยุโรป เชื่อมาว่าเขาคนนี้จะเป็นกำลังสำคัญในแนวรับให้กับทางทีมชาติไทยในอนาคตอย่างแน่นอน และคนสุดท้ายคนที่ 5 นะผมงานนี้ก็จะเป็นเคอร์บินเมเร่จากทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด กองกลางลูกครึ่งไทยอังกฤษวัย 13 ปี ที่เพิ่งจะได้รับการต่อสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทีมยักษ์ใหญ่ในศึกฟุตบอลอังกฤษหลังทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมในรายการที่ผ่านมา ซึ่งสื่ออังกฤษยกให้เคอร์บินเมเร่เนีย คือนิวเบคแฮมอดีตปีกขวาซุปตาของแมนยูเนื่องจากเขาเล่นตำแหน่งปีกขวาเหมือนกันและมีทักษะในการเปิดบอลคล้ายกันและกระจายบอลอย่างแม่นยำแถมยังมีฟรีคิกที่เด็ดขาดเฉียบคมอีกด้วยอีกไม่นานเราอาจจะได้เห็นเขามาสวมเสื้อทีมชาติไทยลงสนามเนื่องจากก่อนหน้าเขาคนนี้เคยสวมเสื้อทีมชาติไทยถ่ายรูปเป็นที่ฮือฮามาแล้ว นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะ5นักเตะ5แข้งลีกอังกฤษในอนาคตที่พวกเขาเหล่านี้อาจจะมาช่วยทีมชาติไทยในยุคของมาดามแป้งก็เป็นได้นะครับก็ฝากทีมแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นักเตะลูกครึ่งไทยอังกฤษนี้มาช่วยทีมชาติไทยด้วยกันครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อย่างฮาเลยเนี่ยที่ซังเผลอสบถใส่ชนาธิประหว่างสัมภาษณ์สดออกทีวีฮอกไกโดอยู่นะ โดยมีเรื่องคนไทยต้องฮากันอีกรอบนะฮะระหว่าง2คู่ซีนักเตะกับทางล่ามชาวไทยที่ไปโลดแล่นอยู่ในเจลีกด้วยกันจนสนิทกันเหมือนพี่น้องระหว่างเจชนาธิปสงกสินและก็ทิวาพลสังกพันธ์หรือที่สั่งโดยเรื่องฮาในครั้งนี้เกิดขึ้นในรายการอีโตโกะของพิธีกรคนสวยเจ้าเก่าอย่างทางซาโตโกะอิชิโนะนั่นเอง เป็นอีกครั้งในช่วงข่าวกีฬาของรายการอีโตโกะของทีวีฮอกไกโดที่ครั้งนี้ส่งพิธีกรสาวสวยเจ้าเดิมอย่างทางซาโตโกะอิชิโนะลุยพูดคุยโดยตรงกับทางชนาธิปสงกสินอีกครั้งผ่านทางวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยเนื้อหาสาระนั้นเป็นการถามถึงความทรงจำที่มีคุณค่าในช่วงลีกพักเบรกฤดูร้อนและก็หลบให้กับกีฬาโอลิมปิก 2020 เป็นเวลาถึง 2 อาทิตย์ โดยในระหว่างสัมภาษณ์ชนาธิปคนนี้ก็ได้กล่าวเล่ามาว่าตัวเขานั้นได้ใช้เวลาพักผ่อนด้วยการไปเที่ยวเมืองชาโกตันเมืองชายทะเลของฮอกไกโดรวมไปถึงได้มีโอกาสลิ้มลองหอยเม่นหรืออุนิในภาษาญี่ปุ่นด้วยซึ่งเมื่อซาโตโกะจังถามว่าชอบและอยากทานอีกไหมโดยเจได้ปฏิเสธและตอบกลับไปว่าขอทานเป็นหน้าซูชิดีกว่านะ ทำให้พิธีกรสาวคนนี้ยิ่งคำถามแล้วกลับมาว่าซูชิแบบไหนที่แข้งชาวไทยชอบในระหว่างนั้นชนาธิปก็เหมือนจะนึกไม่ออกและอธิบายไม่ถูกจนทำให้ล่ามประจำตัวที่เป็นพี่ชายที่สนิทเขาที่ต้องคอยอธิบายถึงกับไปไม่เป็นก่อนจะเผลอหลุดสบถใส่น้องมาว่าปลาอะไรของมึงวะ <laughs> ฮ่าทำให้เจถึงกับหลุดขำและชี้มาที่หน้าจอโหเต็มจอเลยพี่ก่อนที่ทั้งคู่นั้นจะหลุดขำกันเองซึ่งงานนี้สร้างความมึนงงให้พิธีกรสาวคนสวยไม่ใช่น้อย ที่งานนี้ไม่ได้มีการแปลกับภาษาญี่ปุ่นอย่างแน่นอนก่อนที่จะปิดท้ายสัมภาษณ์ด้วยการที่ทำท่าอิโตโกะเช่นเดิมโดยในรายการครั้งนี้ก็มีตัวหนังสือที่ชื่นชมมาว่าภาษาญี่ปุ่นของชนาธิปพัฒนาไปอีกขั้นนะโดยสามารถฟังและก็โต้ตอบกลับกับพิธีกรสาวคนนี้มากยิ่งขึ้นสร้างความประทับใจให้กับรายการนี้อีกครั้งนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะชนาธิปสงกสินโดนปล่อยสิงสาราสัตว์ใส่ซะอย่างนั้นนะฮะโอ้โหถือว่างานนี้ ขำๆกันนะครับผมกับทางชนาธิปคนนี้ แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ นิวพีรดลและเจ้าเท่เจริญศักดิ์เปิดประมูลเสื้อทีมชาติไทยช่วยค่ารักษาพ่อรุ่นน้อง โดยเจ้านิวพีรดล ฉ่ำรัศมีและเจ้าเท่เจริญศักดิ์วงกรสองมิดฟิลด์ทีมชาติไทยเปิดประมูลเสื้อทีมชาติไทยของตนเองในแมตช์อุ่นเครื่องกับทางทาจิกิสถานที่สวมใส่ในช่วงคัดบอลโลกที่ผ่านมาเพื่อช่วยค่ารักษาของพ่อของน้องคนหนึ่งที่เคยทำงานที่สโมสรสมุทรปราการซิตี้ด้วยกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วที่ชื่อมาว่าฟิลิปเนื่องจากพ่อของเขาได้เกิดอุบัติเหตุล้มลงในห้องน้ำทำให้มีอาการเลือดคั่งในสมองจึงต้องทำการผ่าตัดด่วนโดยรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นนั่นเองซึ่งการประมูลจะเริ่มต้นอยู่ที่ 999 บาทนะฮะและจะปิดประมูลเสื้อในวันพุธที่ 25 สิงหาคมก็คือวันนี้เวลา 14:30 น.หรือใครอยากจะช่วยเหลือค่ารักษาสามารถโอนตามบัญชีนี้ได้เลยที่บัญชีเลขที่ 630-228-0182 ธนาคารทหารไทยชื่อบัญชีนายกรกฎเลขสุวรรณลูกชายของเขานั่นเองนะผมเป็นว่างานนี้นะฮะถือว่ามีความน้ำใจที่ดีและก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันดีมากเลยครับขอบคุณมากเลยนะฮะเดี๋ยวงานนี้แอดมินนะผมจะร่วมบริจาคด้วยเช่นเดียวกันก็อีกครั้งนะฮะย้ำอีกทีเลขที่บัญชี 630-228-0182 ธนาคารทหารไทยชื่อบัญชีนายกรกฎเลขสุวรรณครับ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 25 สิงหาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ